มีเรื่องราวมากมาย ที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไร ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรา
ขั้นแรกเรานำกระดาษ
นั้นเคย
โคมมาวาง จากนั้นทากาวตาม
เธอคนที่แสนดี
แนวยาวของกระดาษนะครับ
No มากกว่านั้น มีกันและกันมาแค่ไหน
ต่อไปก็นำกระดาษอีกแผ่นหนึ่ง
เพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ
มาติด ประมาณ 1 เซนนะครับ
รักเพียงเธอและตลอดไป No แค่เธอกับฉัน
จากนั้นก็นำมาต่อกันอีกให้ครบ3แผ่นนะครับ เอาละครับ มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็นำปลายของทั้งสองด้านมาต่อกันนะ
ให้ไป คอยย้ำเตือนใจไม่ว่าจะไกลสัก
ที่เรานำปลายทั้งสองมาติดกันแล้วจะได้เป็นแบบนี้นะครับ
เธอคนเดียวนี้ไม่ไหวหวั่น
แล้วเราก็นำกระดาษส่วน
เข้าใจคำว่าสอง
ด้านบนของโคมมาที่เตรียมไว้มาปิดด้านบนนะครับ
ว่าจะหนาวก็ไม่กลัว
ต่อไปเป็นขั้นตอนการติดส่วนบนนะครับ
ที่รัก
คือพับกระดาษส่วนบนขึ้นมาประมาณ 20 เซน
ต่อไปต่อจากนี้
ให้ได้เป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็นำกระดาษส่วนท้ายส่วนบน
จับมือเคียงกัน
ที่เตรียมไว้มาติดนะครับ
นับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคย
เป็นแบบนี้นะครับ
เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้ น ยิ่งมีกันและกันมากแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป แค่เธอกับฉัน
จากนั้นเราก็นำไม้ที่เตรียมไว้ มาติดไว้กับที่ปากโคมนะครับ
ฉันรู้แล้วเข้าใจคำว่าสองเรา ร้อนหรือว่าจะหนาว
ได้เป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปเรานำลวดที่ตัดไว้มา
ข้างในจิตใจ
ผูกติดตรงปากของโคมนะครับ
ก้าวเดินต่อไป นี้ ฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี
ให้เป็นรูปกากบาทนะครับ
เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมากแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับนำไส้ที่เตรียมไว้ มาผูกติดกับลวดที่ขึงไว้ นะครับ
แค่เธอกับฉัน สองเราต่อจากนี้ แค่เธอกับฉัน